สวัสดีครับ ผมก้องช่อง nine D วันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เส้นทางตลาดวันนี้ก็แดงตั้งแต่เปิดตลาดเลย ก็กลับไปย้อนคลิปของผมดูได้ที่ผมพูดมาว่าเส้นทางของตลาด เส้นทางของเซ็ตในรอบสัปดาห์เป็นอย่างไรบ้าง ผมไล่เรียงให้เห็นตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าถ้าจันทร์เขียวอังคารเขียว พุธจะแดง ถ้าจันทร์ปิดแดงคือมันจะเขียวก่อนหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าปิดแดง แล้วอังคารแดงทับเข้าไปอีก หรืออาจจะมีแรงบวกกลับเข้ามาตอนบ่าย วันพุธจะเขียว แล้ววันพุธก็จะส่งผลไปหาวันพฤหัส สุดท้ายก็จะชงเรื่องไปหาวันศุกร์ วันศุกร์ก็จะเป็นต้นเทรนใหญ่ของวันจันทร์ จะเวียนวนซ้ำซากอยู่อย่างนี้ คือ คือพฤติกรรมของตลาดหรือเซตที่ผมจับทิศจับทางของมันได้ ผมถึงบอกว่าถ้าเราเทรดหุ้นในกลุ่มของที่มันเป็นหุ้นที่เขาใช้เดย์เทรดอยู่ในแต่ละวันนี่ก็ก็จับจับอย่างนั้นเลย ไม่พลาด แล้วก็เพียงแต่ที่เวลาผมพูดเนี่ย มันมีนักลงทุนจำนวนมาก ถ้าผมบอกว่าหุ้นแดงหนักวันไหน คือจะกลัววันนั้น ที่จริงคือวันที่เก็บหุ้น ผมก็บอกไว้ในคลิปแล้วว่า ถ้าวันพุธแดงเก็บวันพุธ แล้วขายวันพฤหัส เพราะวันพฤหัสเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะเขียวขึ้นแต่จะไม่ยืน แต่ขายได้ จากนั้นก็มาเก็บวันศุกร์และขายวันจันทร์ จะซื้ออยู่สองวันคือวันพุธกับวันศุกร์ ถ้าในกรณีที่มันเป็นจังหวะหรือรอบที่ศุกร์แดงหนัก ศุกร์แดงจันทร์เขียว ถ้าจันทร์เขียวอังคารเขียวมาเก็บวันพุธหรือศุกร์ แต่ถ้าจันทร์จันทร์แดง จันทร์แดงอังคารแดง ก็แสดงว่ามีผลมาจากวันศุกร์เหมือนกัน ก็มาปรับใหม่ ก็มาปรับใหม่ ก็มาเก็บวันวันจันทร์วันอังคาร ขายวันพุธ ขายวันพฤหัส แค่นั้นเอง แล้วก็ไปซื้อวันศุกร์ ก็วนไปเวียนมาคือมันจะมีอยู่ประมาณสองรอบสองเส้นทางของมัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจับทางได้ไหมลองลองไปย้อนคลิปผมได้แล้วก็คิดตาม ก็จะเห็นเส้นทางที่ผมพูดมา ส่วนในกรณีที่เป็นหุ้นรายตัวที่ไม่อิงกับตลาดนะ เป็นกลุ่มที่ค่าเบต้า ต่ำกว่าตลาด พวกนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าเป็นกลุ่มหุ้นปันผล ก็จะไม่มีผล คือ ดัชนีหรือ เซ็ต Index ก็จะไม่มีผลต่อหุ้นกลุ่ม หุ้นปันผลนะ หุ้นปันผลก็จะมี เส้นทางของมันเอง เราก็ไปจับเจาะ เข้าไปในรายตัวเอา วันนี้ก็มีหุ้น ไอ พี โอ น้องใหม่เข้ามาตัวหนึ่งก็คือ Lady Lady เป็นหุ้น นี่ เป็นหุ้นที่มาจาก กลุ่มของ แพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มการขายต่างๆเนี่ยทั้ง รูปแบบของเว็บไซต์การวาง เอส อี โอ อะไรต่างๆเนี่ยคือ ใครที่ไม่เคยทำระบบเว็บไซต์ก็จะเข้าใจยากหน่อย นะ และก็ราคาพา ห้าสิบ สตางค์ เพราะนั้นเนี่ยราคาที่วิ่งมาตอนนี้ก็คือมามาไกลแล้ว ถ้าพูดถึงเป็นทัศนะส่วนตัวคือ บอกแล้วว่าทัศนะส่วนตัวโดยโดยส่วนตัวของของผมเองนี่คือผมไม่ซื้อหุ้น ไอ พี โอ คือถ้าไม่ดีแบบสุดยอดจริงๆผมไม่เก็บไม่เก็บวันวันแรกหุ้นนะคือ ดีจริงๆ แม้แต่อย่าง อย่าง โอ อาร์ ผมก็ไม่เก็บวันแรก ผมปล่อยมาตั้ง หลายเดือน ห้าหก เดือนผมถึงมาค่อยทยอยเก็บเอา นะ ผมไม่เก็บวันแรก ถ้าตัวไหนที่ ทรงธุรกิจ แล้วก็ไปอ่านมูลค่าอ่านอะไรเดี๋ยวนี่ผมไม่พูดถึงตัวนี้นะผมพูดถึง ไอ พี โอ โดยรวมทรงธุรกิจทรงอะไรเนี่ยหมายถึงว่า มันมีธุรกิจที่เป็น เป็นยักษ์ใหญ่อยู่ในตลาดอยู่แล้ว สมมติกลุ่มของอสังหาอย่างเงี้ยแล้วมีอสังหาที่เป็น เจ้าตลาดครองตลาดอยู่ในตลาดหุ้นอยู่แล้วคือครองทั้งตลาดหุ้นครองทั้งตลาดจริงอยู่ข้างนอกนะ แล้วมีอสังหาตัวเล็กๆกระปิ้วริ้วเข้ามาในตลาดเนี่ย มันก็ไม่มีทางแข่งขันเขาได้เขาต้องการแค่เอาหุ้นเข้ามา หาสภาพคล่องหาเงินสดแค่นั้นเองเพราะนั้นเราก็ต้องวิ่งตามหุ้นอย่างนั้นหรือกลุ่มการเงิน leasing อะไรต่างๆเนี่ยนะที่เป็น non bank ก็ มีส่วนแบ่งการตลาดน้อยเข้ามาในตลาดเขาก็ต้องการเพื่อที่จะมาหา สภาพคล่องหาเงินสด ไปหมุนเวียนในธุรกิจของเขาแค่นั้นเองเราก็ต้องเข้าใจตรงนี้เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าไปไล่ซื้อ ไอ พี โอ ผมบอกว่ามีมีนะเพื่อนผมมีเพื่อนผมนี่มันจ้องอย่างเดียวคือจ้อง ไอ พี โอ ทั้งที่ความเป็นจริงนะ ไอ พี โอ เนี่ย เวลา เข้ามาในตลาดวันแรกเนี่ยมันถูกคำสั่ง ซื้อขาย โดดโดดขึ้นหมดอ่ะคือมันไม่ได้ซื้อตามความเป็นจริงอ่ะ อย่างอย่างตัวนี้เนี่ยวันนี้เนี่ย ขึ้นไปถึงสิบหก สิบหกบาทแล้วเห็นไหม เตี้ยลงมาถึงสิบบาทสี่สิบแล้ว เพราะฉะนั้นในตอนนี้ราคาอยู่ที่สิบสี่ สี่สิบนี่คืออะไร นี่เขาเทออกจากสิบหกบาทถูกไหม เทออกจากสิบหกบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มคนที่ซื้อสิบหกบาทเนี่ย ก็นอนนับดาวอยู่บนดอยหน่อยตอนเนี้ยใช่ไหมคนที่ซื้อสิบสี่บาทนี่ก็ยังหนีจากความจริงไกลเยอะเพราะว่าราคาพายแค่ห้าสิบตังค์ ใช่ไหมแล้วก็ไปดูกำไรเขาสิ ประมาณไหนใช่ไหมคุณก็จะเห็นเองว่า ราคาหนีจากความเป็นจริงไปหรือยังคือ ไอ พี โอ ทุกตัวที่เข้าตลาด ราคาที่ซื้อขายบนกระดานเนี่ยจะหนีจากความจริงทั้งนั้นผมไม่ได้พูดเฉพาะตัวนี้ ทุกตัวเลย ที่เข้ามาในตลาดนี่ราคาวันแรกเนี่ย จะหนีจากความเป็นจริงทั้งหมดเลย เพราะนั้นใครซื้อ ไอ พี โอ ในวันแรกๆนี่ คุณก็จะซื้อของที่ราคาหนีความจริงทั้งหมด นะ ไม่ว่าหนีความจริงไปทางไหนก็แล้วแต่ก็ไปดูเอาในรายละเอียดเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงว่าหุ้นดีหรือไม่ดีแต่ผมพูดในเชิงหลักการว่า ไอ พี โอ ส่วนมากเข้าตลาดวันแรกราคาดีดหนีจากความจริงทั้งหมดเลย จะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะเพราะว่า มันมีเงื่อนไขมีอะไร ยุ่มยิ้มมากมายใช่ไหม มันมีคำสั่งที่เขาจะ กวาดไล่ต้อนหุ้นให้มันราคากระชากหนี แล้วเราเข้ามาตอนที่ตลาดเปิดปุ๊บขึ้นมาเนี่ยราคาโดดไปไกลแล้ว โดดไปไกลแล้วแล้วเราก็ไม่ทันแล้วใช่ไหม นี่นี่คือสิ่งที่ เราพลาดเพราะนั้นผมถึงบอกว่าการเล่นหุ้นนี่ถ้าเราไปเล่นหุ้นตามข่าว ที่เป็นข่าวปั่น ข่าวมาจาก บริษัทใดบริษัทหนึ่งซึ่งมี ผลได้ผลเสีย เกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นเนี่ยโยนข่าวออกมาเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนข่าว ไอ้ไอ้บริษัทค้าวายผลิตวายใช่ไหมก็จะส่ง คนจ้างคนไปทำวิจัยว่าอ่าวายดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ต่อสุขภาพอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม แต่มันไม่พูดถึงส่วนอื่นใช่ไหมแล้วคนก็จับเอาเฉพาะส่วนนั้นก็ตามแห่เข้าไปเพราะว่าอะไร เพราะเชื่อเขางานวิจัยอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่จริงๆคืออะไร ก็คือ เจ้าของทุนคือบริษัทขายเหล้าขายไวน์ใช่ไหมล่ะเขาทำ อย่างนั้นออกมาเพื่อที่จะเป็นการ สร้างตลาดขยายฐานตลาด เพราะนั้นเนี่ยหุ้นทุกตัวเนี่ยผมถึงพูดอยู่เสมอว่า ให้เรา ดูที่มูลค่าที่แท้จริงของเขา ถ้าเรา มองภาพมูลค่าที่แท้จริงไม่ออกผมให้พยายามที่จะเทียบเคียงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ใน ชีวิตรอบข้างเราเนี่ยสมมุติ ถ้าข้างๆบ้านเราแถวบ้านเราเราเห็น คน เข็นรถขายอะไรก็ได้ขายส้มตำขายลาบนะ เห็นเข็นมาขายอยู่ตรงเนี้ยตรงข้างปั๊มเนี่ยเข็นมาขายอยู่นั่นน่ะสิบปียี่สิบปีแล้วคือเข็นจนรถล้อหลุดล่ะ เข็นมาอยู่นั่นแหละ แล้ว สิบปียี่สิบปีเขาก็ยังเข็นมาขายอยู่ตรงนั้นที่เดิมไม่มีการ ขยายฐานไม่มีการเพิ่มทุนไม่มีการขยายสาขาอะไรออกไป คือเข็นตั้งแต่คันรถเข็นใหม่ๆ จนล้อหลุดเข็นมาตั้งแต่ตัวเองเป็นสาว จนจนแก่จนมีลูกมีเต้ามาช่วยเข็นมาขายอีกเข็นขายอยู่ที่เดียวที่เดียวแม้แต่รถเข็นก็ไม่ปรับปรุง อย่างนี้คืออะไร อย่างนี้คือคุณก็อย่าไปคาดหวังว่าไอ้ รถเข็นคันนี้ มันจะมีมูลค่าธุรกิจเพิ่มขึ้นเป็นร้อยล้านหมื่นล้านมันเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมมันจะมีได้ก็ต้องไงคุณต้องเพิ่มรถเข็น เพิ่มรถเข็น แยกสาขาออกไปใช่ไหมคือเคยขายอยู่ปั๊มน้ำมันปั๊มหนึ่งคุณก็ยึดทั้งปั๊มทั้งหมดเลยในกรุงเทพหรือถ้าขายในกรุงเทพต่างจังหวัดก็ยึดหมดเลยหรือไม่คุณก็ไปทำ สัญญากับปั๊มน้ำมันว่าทุกปั๊มในประเทศไทยฉันยึดหมดเลย ใช่ไหมทำสัญญาผูกมัดกันไปเลยว่าห้ามคนอื่นเข้ามาขายนะ เข้าไปเติมน้ำมันนี่ต้องซื้อข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างลาบน้ำตกฉันกินคนเดียวเท่านั้นเองใช่ไหมเหมือนกับที่มีร้าน อะไรต่างๆที่เข้าไปอยู่ในปั๊มน้ำมันทุกวันนี้ใช่ไหม ถ้าทำอย่างนั้นโอเคนะธุรกิจโตขึ้นถูกไหมแต่นี่รถเข็นคันเดียว เข็นจนตัวเองแก่รถกับคนแก่พอกัน ไม่ขยายอะไรออกมาเลยคือ ถ้าฐานธุรกิจไม่ขยาย มันก็ไปต่อไม่ได้ใช่ไหมคือมันอาจจะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้แต่มันไม่ดีขึ้นแต่สำหรับพวกเราเนี่ยคือคนที่เข้าไปถือหุ้นเป็นนักลงทุนใช่ไหม เราจะเอาทุนของเราไปดองใส่บริษัทอย่างนั้นเพื่ออะไร ไปเลี้ยงครอบครัวเขาอะแต่เราอยู่ไม่ได้อะถูกไหมคือเขาหากำไรได้พอกินใส่ปากใส่ท้องได้ แล้วก็ยืนอยู่บนฐานที่เป็นกองเงินของเราเอาไปสนับสนุนให้เขา ทำธุรกิจต่อไปแต่เขาไม่ขยายฐานออกไปใช่ไหมคือการไม่ขยายฐานธุรกิจการไม่เพิ่ม วง ไม่เพิ่มมูลค่า ส่วนแบ่งการตลาดต่างๆเข้ามาเนี่ยมันทำให้ ผู้ถือหุ้น ไม่มีอะไรที่จะได้จากเขาเลยใช่ไหมเหมือนกับเอาเงินไปวางไว้ที่เขาแล้วเขาก็ไปทำอะไรก็ได้พาลูกพาเมียเขาไปเที่ยวตลอดตลอดเขาอยู่นั่นเขาก็หากินเขาได้แต่เราไม่ได้อะไรจากเขาเลยนึกออกไหม คือแต่เงินเราดองอยู่กับเขาอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจลักษณะอย่างนี้เราอย่าเข้าไปเราอย่าเข้าไป คือมันไม่เกิดมาเกิดผลกับเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา เราจะเลือกธุรกิจเนี่ยก็เลือกดีๆใช่ไหมธุรกิจเนี่ย มันต้องมีการขยายฐาน เพิ่มส่วนแบ่งการตลาดอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมเพิ่มมาจิ้นอยู่ตลอดเวลา มันต้องมันมีต้องมีตัวเลขส่วนนี้โตขึ้นอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่ว่ายิ่งอยู่นานไปยิ่งทางตีบตันไปตีบตันไปอย่างเงี้ยมันก็แย่ใช่ไหมว่าเราก็จะทำให้ เราเนี่ยพลอยเสียโอกาสไปด้วยใช่ไหมถ้าเราเข้าหุ้นผิดตัวเนี่ยเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า อย่าไปมองแค่ราคาที่กระดาน ticker นะคือหุ้นหลายตัวนี่ ราคาที่กระดานนี่ใหญ่มากแต่ในตัวธุรกิจนี่นิดเดียวนิดเดียวคือราคามาไกลเกินจริงมากผมไม่อยากจะยกตัวอย่างออกมาให้เห็นนะให้หาเอาเพราะว่ามันจะเป็นการ ไป ชี้นำไปบอกไป โจมตีหุ้นเขานะ ก็ให้หาเอาจากหลักที่ผมเคยได้แนะนำบอกมาแล้วนั่นแหละว่า วิธีการหาหุ้นหายังไงใช่ไหมถ้าหามาเพื่อที่จะ เดย์เทรดก็ใช้หลักวิชาการ แล้วก็ อิงตามแนวสาย วี ไอ เข้ามาช่วยบ้างอย่าไปเดย์เทรดจ๋าซะทีเดียวเพราะว่ามันจะทำให้เรา เวลาติดแล้วนี่ก็คือเสียหายเลยนะเพราะนั้น ก็ใช้ผสมผสานกัน อย่างที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนว่าจัดระบบระเบียบความรู้ให้ให้ดีก็คือจัดเครื่องไม้เครื่องมือที่เราจะทำการล่านั่นแหละว่าถ้าเราเจอกุ้งฝอยเราจะใช้อะไรล่าใช่ไหม ก็ใช้สวิงใช้ผ้าอวนตาทีทีเขากุ้งมันตัวเล็กไงใช่ไหมถ้าเจอปลาชะโดตัวใหญ่ก็ใช้สายคันเบ็ดสายเอ็นขนาดไหนเบ็ดขนาดไหนเหยื่อขนาดไหนคือเราต้องจัด เครื่องไม้เครื่องมือหรือจัดระเบียบความรู้ของเราเนี่ยไว้เป็นขั้นเป็นตอน พร้อมที่จะหยิบฉวยมาใช้งานได้ให้เข้ากับสถานการณ์ตลอดเวลาเวลาตลาดแดงเราควรจะเทรดหุ้นแบบไหน ใช่ไหมกลุ่มไหนที่ควรจะเทรด ผมเคยพูดมาหลายคลิปแล้วว่าผมก็ยืนยันอยู่ตลอดทุกวันนี้ผมก็ยังยืนยันว่า หุ้น คิว หนึ่ง คิว สอง มันไม่ขึ้นหรอกคุณอย่าไปฝัน ไอคนที่บอกว่าหุ้น คิว หนึ่ง คิว สอง จะขึ้น หนึ่งพันแปดร้อย น่ะมันให้มาเตะคอผมได้เลยผมจะนั่งให้เตะเลยไม่ไปหรอกนะมันอาจจะมีแรง สวิงขึ้นมาในจังหวะที่ ช่วงยุบสภานะอาจจะยุบสภาแล้วก็จะมีบรรยากาศการเมืองเข้ามาสนับสนุนหน่อยตอนนั้นก็อาจจะทำให้หุ้น ตลาดดีขึ้นนะดีขึ้นแต่มันก็เป็นช่วงจังหวะแค่วูบวาบวูบวาบเป็นจิตวิทยาสั้นๆชั่วคราวนะพอหลังเลือกตั้งทุกอย่างมันกลับเข้ามาที่เดิมอีกมันก็ไม่ไปไหนมันก็วนเวียนอยู่แถวนี้ผมถึงบอกว่า ดูระยะยาวอย่าไปดูแค่สั้นๆวูบวาบวูบวาบมัน มันทำให้เราเนี่ยวางแผนผิดพลาดด้วยเพราะนั้นในการ การหาหุ้น ให้หาจาก เราสืบค้น เจาะหาหุ้นมาอย่างดีแล้ว นะเพราะว่า ถ้าเราไปเล่นตาม ตามกระแสนี่ เราเสียเงินหมดแหละมันไม่เป็นตัวของตัวเองไง สมัยก่อนนี่ การเทรดหุ้นการเล่นหุ้นนี่เป็นเรื่องยากแล้วก็การเล่นหุ้นเป็นเรื่องของคนเฉพาะกลุ่มกลุ่มเล็กๆแค่นั้นเองที่เล่นหุ้นในสมัยก่อนเนี่ยนะ เมื่อก่อนเนี่ยผมก็ทำงานประจำอยู่แล้วก็มี ลูกพี่ รู้จักสนิทสนมกันดีเขาก็ทำงานอยู่กับบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์นะสมัยนั้นนะ ก็มีบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์มีพวกไฟแนนซ์พวกอะไรจำกัดทั้งหลายแล้วล่ะเยอะแยะสมัยก่อนเนี่ยนะก่อนที่จะมาล้มปีสี่สิบเนี่ยลงพังภาพลงไปเยอะแยะเนี่ย สมัยนั้นบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์เยอะมากพวกทรัสพวกอะไรเนี่ย ก็ เขาก็เล่นหุ้นนั่นแหละต้นทางที่ผมได้เล่นหุ้นก็ผมก็อยู่ตรงนั้นทำให้ผมเห็นทำให้ผมรู้สภาพของวิวัฒนาการของตลาดหุ้น มันเปลี่ยนมายังไงมาถึงปัจจุบันเนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ย พูดถึงการเล่นหุ้นนี่พูดกับคนทั่วไปไม่รู้เรื่องหรอก มันต้องคนเฉพาะกลุ่มแค่นั้นเองแล้วก็เป็นกลุ่มเล็กๆแค่นั้นเอง แต่ทุกวันนี้การเล่นหุ้นเนี่ยมัน กว้างขึ้นง่ายขึ้นแล้วก็ใครก็เล่นหุ้นได้ทุกวันนี้ซึ่งผมดีใจมากเพราะ หลายปีมานี้ผมพยายามเขียนชวนเชิญลงในเว็บไซต์ของผมให้คนเข้ามาเทรดหุ้นมาเล่นหุ้นเพื่อที่จะสร้าง ตุ้มน้ำหนักเอามาถ่วงกันกับขาใหญ่ เพราะว่า ตลาดหุ้นที่ผ่านมาเนี่ยหลายสิบปีคืนหลังเนี่ย คนที่ เป็นหางเสือใหญ่คือคุมทิศทาง ของตลาดหุ้นคือขาใหญ่เขารวมหัวกันไปทางไหนมันไปทางนั้นแมงเม่าเป็นส่วนน้อย ก็สู้เขาไม่ได้แต่ทุกวันนี้บัญชีแมงเม่าเกิดขึ้นมาเยอะแยะในแต่ละวันเนี่ย ปีหนึ่งก็เกือบล้านบัญชีเพราะฉะนั้นเนี่ย เม่ารวมกันเนี่ย ก็กลายเป็นหางเสือหลักในทุกวันนี้คือถ้าขาใหญ่เท เม่ายิงสวนเนี่ย ก็ทำให้ตลาดไม่เสียศูนย์ไม่เสียทรงเพราะฉะนั้นนี่ข้อดีของเม่าก็คือว่ามันไปถ่วงขาใหญ่ได้การที่เทรดหุ้นมันง่ายขึ้นแล้วก็ต้องขอบคุณทางตลาดหุ้นนะที่เขามีการพัฒนาแพลตฟอร์มรูปแบบต่างๆให้มันเทรดหุ้นง่ายขึ้น คืออยู่ที่ไหนก็เทรดหุ้นได้ทุกวันนี้ก็ สะดวกสบายแม้แต่การเปิดพอร์ตหุ้นเปิดบัญชีลงทุนก็ไม่ยากไม่เย็นเหมือนเมื่อก่อนนี้ใช่ไหมไม่มีการตรวจสอบวุ่นวายอะไรมากมายนักแต่มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียอย่างว่าแหละคือ ได้อย่างก็เสียอย่างก็ ไปหาวิธีการควบคุมกันเอาไม่ใช่หน้าที่ของเราแต่เราก็พูดในส่วนที่เราเห็นเรารู้มาใช่ไหมเพราะฉะนั้นการเทรดหุ้นในทุกวันนี้มันง่ายขึ้นมันดีขึ้นแต่มันข้อเสียก็คืออย่างนั้นแหละ เมื่อมันง่ายมันดีขึ้นคือคนที่เข้ามาไม่ได้มีพื้นฐานเกี่ยวกับการลงทุนมาก่อน หรือไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับทางเศรษฐศาสตร์มาก่อน คืออย่างน้อยคุณต้องมีศัพท์พื้นฐานศัพท์เทคนิคอะไรที่เข้าใจในภาษาง่ายๆเกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยคือถ้ามันไม่มีอยู่ในหัวเนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงที่เราจะ ไปไหลตามคนอื่นไหลตามปากคนอื่นใช่ไหม มันไม่มีหลักยึดไงพอไม่มีหลักยึด มันก็จะทำให้เราไหลไปเรื่อยสุดท้ายเราก็จะกลายเป็นเหยื่อ แล้วก็ พอร์ตหุ้นหรือพอร์ตลงทุนของเราเนี่ยมันก็เปรียบไปแล้วมันก็เหมือนกับร้านค้าน่ะใช่ไหมเราเป็นคนหยิบของเข้าไปในร้านค้าแล้วมันขายไม่ออกอ่ะพอมันขายไม่ออกแล้วสินค้าหลายตัวหมดอายุ แล้วก็เป็นสินค้าสดก็มีสินค้าสดคือต้องซื้อมาขายไปรายวันอย่างเงี้ย คุณขายไม่ออกมันก็เน่ามันก็เน่ามันก็กินทุนเราใช่ไหมมันกินทุนเรา เพราะฉะนั้นของที่จะหยิบเข้าไปในร้านเนี่ยเราต้องพิจารณาให้ดีว่าเป็นของที่ ลักษณะยังไงมีอายุการขาย การใช้งานยังไงใช่ไหมเราต้องพินิจให้ดีว่า จะหยิบของชิ้นไหนเข้าไปในร้านแล้วก็ขายได้ทำกำไรได้ อย่าเห็นแก่ของถูกนะผมยืนยันว่าของถูก ไม่ดีจริงนะ ของดีก็ไม่ถูกเพราะฉะนั้นของที่อยู่กลางๆนี่คือ ไม่ไม่แพงมากไม่ถูกมาก ก็ เป็นหนทางหนึ่งที่จะใช้พิจารณานะเพราะนั้นเวลาพิจารณาหุ้นตัวไหนเนี่ย ดูหนึ่งเส้นทางของมันเป็นยังไง เคยมาเคยไปยังไงนะเคยอยู่ตรงไหนราคา แล้วก็ทำไมราคาต้องมาเตี้ยอย่างนี้เพราะว่าบางตัวอย่างที่ผมเคยบอกว่า มันราคาเตี้ยต่ำกว่าบาท ก่อนที่ผมจะเข้ามาเทรดหุ้นอีกผมเข้ามาเทรดหุ้นจนป่านนี้มันก็ยังเตี้ยอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหนสักทีเพราะนั้นถ้าเราเอาเงินไปซื้อหุ้นไว้อย่างนั้นเนี่ย ราคาก็ไม่ขึ้นคือราคาส่วนต่างเราก็ไม่ได้ปันผลเราก็ไม่ได้แล้วเงินเราก็ ดองอยู่ในนั้นทำอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหม เราเสียโอกาสทางชีวิตไปเลยทั้งชีวิตเลยใช่ไหมคือไปตัดขายก็ขาดทุนไปเลยคืออย่างเงี้ยคือ มันไม่มี มันไม่มีอะไรที่เป็นมรรคเป็นผลให้เราได้ ในขณะที่หุ้นบางตัวคือราคาวิ่งขึ้นไปสูงเกินไปแล้ว เราไปตามก็ไม่ได้ใช่ไหมมันมาจากต่ำมันเตี้ยคือมันไปสุดเพดานมันแล้ว เราก็ต้องอ่านให้ออกว่าหุ้นตัวนี้มันมาสุดเพดานมันแล้วคือเต็มมูลค่าของมันแล้ว ถ้าเราเข้าไปอีกทีมันก็ไม่ไปต่ออีกแล้วมันมีแต่จะลงเพราะว่ามันมันชนเพดานของมันแล้ว ธุรกิจของเขามันมันมันโตได้แค่นั้นแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ธุรกิจจะโตต่อมันก็ต้องขยายฐานใช่ไหมขยายธุรกิจขยายตลาดออกไปถ้ายังไม่ขยายอย่างที่ผมเคยเปรียบเทียบตอนต้นคลิปว่า ถ้าคุณมีรถเข็นแค่คันเดียวอ่ะ เข็นอยู่จนล้อหลุดอ่ะเข็นจนตัวเองแก่คู่กันกับรถเข็นน่ะแล้วคุณก็ไม่ขยายกิจการอะไรต่อไปเพิ่มเติมอ่ะใช่ไหม คุณไม่นำไปสู่การขยายสาขาหรือเปิดแฟรนไชส์หรือทำอะไรก็แล้วแต่คุณไม่ทำอย่างนั้นน่ะคุณก็จะไปคาดหวังว่า มูลค่าของธุรกิจของคุณมันจะเพิ่มขึ้นเป็นเป็น ร้อยเท่าทวีคูณใช่ไหมมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นการซื้อขายหุ้นทุกวันนี้ มันมี คู่แข่งเยอะแยะที่เข้ามาเทรดหุ้นเนี่ยมีทั้งคนมีความรู้คนไม่มีความรู้ เป็นคนระดับพ่อมดการเงิน ข้ามชาติมาก็มีเยอะแยะสู้กันอยู่ในนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็ต้องพิจารณาตัวเราเองให้ดีๆก่อนที่จะเลือกหุ้นเข้าพอร์ตเข้าร้านซื้อของเข้าร้าน แต่ละชิ้น ต้องคิดให้ดีว่าซื้อมาแล้วขายออกไหมขายได้ไหม อย่าซื้อของที่เราชอบเป็นการส่วนตัวเหมือนเราไปเปิดร้านขายเสื้อผ้าใช่ไหมเวลาเราไป ที่ตลาดค้าส่งเราก็ไปเลือกเฉพาะไอ้ไอ้เสื้อผ้าที่เราชอบ เราชอบกางเกงยีนทรงนี้เราก็ซื้อแต่กางเกงยีนทรงนี้ซื้อมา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 แต่เราลืมนึกไปว่า เราไม่ได้ซื้อมาใส่เองเราซื้อมาขายให้คนอื่นใช่ไหมแล้วคนอื่นเขาไม่ชอบเหมือนเรา แล้วเงินมันก็ไปกองอยู่ในไอ้กางเกงยีนที่เราชอบมา และเราเลือกมาขายอ่ะใช่ไหมแต่มันขายไม่ออกอ่ะนั่นมันหลักการอย่างนั้นแหละผมถึงบอกว่าเวลาเราซื้อหุ้นเข้ามาขายเราต้อง ดูด้วยว่า เราซื้อเพราะเราชอบ เป็นการส่วนตัว หรืออะไรคือถ้ามันมีคำว่าส่วนตัวเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะชอบส่วนตัว ชังส่วนตัวนี่คือ bias นี่คือ bias นี่คืออคติ อะไรก็ตามแต่ที่เป็น bias เป็นอคติอย่าอย่าซื้ออย่าหยิบ คือถ้ามันมีความรู้สึกอย่างนั้นอย่าซื้ออย่าหยิบแม้แต่เวลาการซื้อขายเนี่ยผมต้องบอกว่าต้องซื้อในอารมณ์ที่ปกติเมื่อไหร่คุณรู้สึกว่าได้กำไรแล้วก็ดีใจสุดขีดเลย คุณจะฮึกเหิมแล้วคุณจะพลาดเสียเงินหรือเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณเสียแล้วคุณรู้สึกว่าห่อเหี่ยวหดหู่ท้อแท้ คุณก็อย่าซื้อหุ้นต่อวันนั้นคุณให้หยุดทันที คือสภาพจิตใจคุณไม่โอเคไม่พร้อมที่จะเดินต่อแล้วอย่างนี้คือสภาพจิตใจไม่ปกติก็หยุดเทรดอย่าซื้อ เราต้องซื้อหุ้นหรือนั่งเพ่งกระดานหุ้นนี่ด้วยอารมณ์ที่เป็นปกติเป็นกลางอยู่เสมอ หาแต่อย่างเดียวคือหาแต่โอกาสที่ตัวเองจะได้แค่นั้นพอ อย่าไปสนอย่างอื่นคือไม่ต้องแคร์คนอื่นว่าถ้าเราซื้อแล้วเราขายแล้วคนอื่นจะติดไหมคนอื่นจะติดดอยไหมอย่างนั้นนี่ไม่ต้องใช่ไหมการเทรดหุ้นคือหยิบได้หยิบค่าได้ค่ากำไรมีเมื่อไหร่ขาย อย่าไปรออย่าไปสนคนอื่น นี่คือการเทรดหุ้นอย่าไปมีจิตกุศลอย่าไปทำตัวเป็นนักบุญอยู่ในตลาดหุ้น มันมันอยู่งั้นไม่ได้หรอกใช่ไหมการเทรดหุ้นคือการช่วงช่วงชิงฉกฉวยโอกาสที่ ใครไวกว่าเห็นเห็นเห็นกว่ามีข้อมูลสนับสนุนดีกว่าเรียลไทม์กว่าคนนั้นก็ชนะเทรดหุ้นมีแค่นั้นเอง